ก็เป็นการลองชิมมะม่วงหน้าบ้านนะครับ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรครับ ผมให้คะแนนแบบกลางๆ โอ้ย เหี้ย ฮ้อนมือ เอา กูเลยบ่ได้สแต็ก เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ แน่ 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 หมาบ้านผมชอบกินผลไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันยังไง ทีแรก มันมองหน้าผมก็กินสุภาพ เออ กินหรอก คล้ายๆ แต่ไม่ใช่อกร่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ โอ้ย นอกม่วงอย่างบักม่วงแก้ว ไม่ใช่ ออกยังไงไม่รู้ ผมให้กลางๆ 50-60 เปอร์เซ็นต์ เผลอๆ ออกคิวๆ เลยไหม เอาอีกป่ะ ดู ดู สุภาพนะ สุภาพนะ สดลวดเลย เป็นแม่ญิงอะนะ ดูพี่เขาหน่อยนะ เนาะ ลูกกินเหมือนเบิดเลย เม็ดใหญ่โพด นวลบ่ค่อยมี หยอดมา หยอด หยอดเข้าทางนี้ลูก หยอด หยอดมา หยอดมา โอ้ย กูเปื้อนหมดละ กูเปื้อนหมดละ โอ้ย มันมักเนาะ หมาผมจังซี่ละ มึนๆ มึนคือผมนี่แหละวะ หยอดมา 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 โอ้ย ปัญญาอ่อนเลย หยอดมา หยอด หยอด นี่ แผนกกินแกน ผมบ่รู้นะครับว่าหมาผมมันกินหยังนะ เอ้า โดดขึ้นตักเลย เอา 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 เก่งมาก เดี๋ยวยังกินบ่เป็นดอกมึงอะ อย่าไปแย่งเขา เขาสิกัดคอมันขาดเด้อ หมดละ อีกลูกไว้กินพรุ่งนี้ เต็มต้น บ่ต้องห่วงดอก ได้กินซุมื้อแหละ ออกคิวๆ ไหมครับ ความหวานผมให้กลางๆ 50-60% จักพันธุ์อิหยังบุเนี่ย แต่ว่าก้นแบบสีออกส้มๆ แดงๆ แสดๆ โอ้ย อธิบายยาก ผมเพิ่งได้กินนี่แหละ เพราะช่วง 10 ปีที่แล้วผมบ่ได้อยู่หลังนี้ ผมเพิ่งมาอยู่หลังนี้ได้ประมาณ 7 8 9 เดือนเนี่ยแหละครับ ก็เลยได้ชิม โอ้ย ตายอึดตายอยากทางไหนเนาะ โอ้ ทองหยอด ทองหยอด เอาอีกสักอันบ่ลูก อ่ะ มา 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 พอกระเทินแล้ว เหิมๆ ก็กินเนาะ เอา มือค่อยกวาดเด้อ อย่าไปแย่งเอื้อยไหมล่ะ เดี๋ยวจะปอกให้อยู่เนี่ย โอ้ย กูคือได้หมามึนแมวสิเนาะ กุลสตรีหน่อยลูก กุลสตรีหน่อย กุลสตรีหน่อย เอาให้หลายๆ กว่าหมู่เลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อปอกแป๊บนึง นี่แหละครับ มันสิเป็นเนื้อออกเหลืองๆ สินะ ผมบ่รู้เลยว่าเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังเลย ที่แรกผมฟันธงเลย ตอนมันดิบๆ ผมฟันธงว่าบักม่วงแก้วครับ อ่ะ แซ่บปะ ปอกกินมันแล้วโลดนะ มื้อค่อยกินใหม่นะ มีเยอะ กินให้มันทันกันแล้วกัน ผมบ่รู้ดอกครับว่ามันกินหยังแน่หมาผม ผมก็กินตามภาษาผมนั่นแหละ กินบักโม่แน่ มันแนมหน้าผมก็เดมัน มันก็กินเสย บักฮุ่งสุกแน่ ว่าผมก็เดไปมั่วๆ เดาๆ ซั่วๆ นั่นแหละ มันก็กิน เอา กล้วยหมู่นี่ บักนัด สับปะรด โอ้ ผมว่าซุมนี้บ่กินแต่บักเขือ เขือคืนเด้อ โอ้ย ย่านสิตายอดตายอยากเลย บ่เห็นมันนี่ปอกให้อยู่นี่ มา ขึ้นมา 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 ขึ้นมานี่ ขึ้นมา นั่นแหละ ขึ้นมา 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 เอา ให้ตอนใหญ่หมดเลย เออ นั่นละ นั่นละ อันนั้น เอา โอ้ ตาย ตาย นั่นละ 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 เก่งมาก ยอดไป แต่เม็ดใหญ่มาก สุภาพเด้อ คำว่าสุภาพ เออ นี่ โอ้ย มึนแมงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ที่ไหน ที่ไหน เฮ็ดให้อยู่เนาะ ยอด อันนี้ให้น้องเนาะ เอาให้น้อง ให้น้อง ให้น้องกินแกนเนาะ โอ้โห เอ้า มึงผู้เดียวเลยในโลกนี้อะ โชว์ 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 โชว์การกินแกนมะม่วงให้เพื่อนพ่อดูหน่อย นี่ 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 เอาไป หนีสิ ไป หนีสิ ไปหาล้างมือ ไป คาบไปโลด บ่มีผู้ใดแย่งหรอก มื้ออื่นค่อยกินใหม่ เดี๋ยวมันสิเก็บมาให้ โอเคนะครับ จุ๊บนะ จุ๊บนะ จุ๊บ จุ๊บ บ่จุ๊บก็ซ่างแม่งเนาะ